อ่อนมัวบงผมหรอก ใช่ไปเปิด
ว่าเจ็ดวัน
ทางนี้รู้มาหลอกไล่มาทางนี้มาหลอกว่ากี่รัวมา ใครกี่รัวมานะ ใครว่ากี่เรือมาเอออ๋อเดินมานี่กับอ๋อเดินมานะ
กับ
ดียาวดียาว ยักษ์ทำหางบางนังกับยักษ์ทำหาง จึงรู้รอยอยู่บางธรรมชีพเลยอ่ะอยู่บ้านผมจัดยาง
อ๋อจัดยาง
กับ จัดยางนี่ใครขี้หรือว่าใครนำมา ว่าหรือใครขี้หรือใครนำ ผม เป็นเอ่อคือ ว่าหรือนั้นใครขี้หรือว่าใครนำ ผมประกอบกรรมรับสารภาพครับ ใช่อะทำเป็น
ทำเป็นทำเป็น ประกอบกรรมรับสารภาพ
ไม่ประกอบเลยทำเป็นรู้แล้ว อันนี้ลือใครใครยังเป็นนะครับอ๋อดีเดียวดีเดียว จงลือสื่อไรอ่ะฮะว่าลือสื่อไร ใกล้ๆเลยครับ
ว่ามึงเจอไร
อ๋อ ไม่ระบาดกูนึกว่าสื่อไร ลือสื่อไรอ่ะเจอนู่นนุยครับอ๋อโลลอยเหรอ นู่นนุยนี่มันใหญ่โลลอย สื่อไรว่าโลลอยนู่นนุย ตัวว่ามันกุ้งเหล่ากูโลลอย จงคงลังนู่นสื่อไรอ่ะผมนายเทงครับอ๋อนายเพ่งนะ
เจิมสันมากกู นายเป่ง
ไอ้หนุ่ยมึงบอกที่ที่ว่ากูเจอเทงมึงเล่นแก่ๆได้ถูกปัง คือแต่บ้านเราก็อยากเบาดินเทง อ๋อมาเลี้ยงเตียง มันกลายเป็นลูกบวบเลย มาเลี้ยงเตียง คงลังนู่นสุดใจวัดชื่อใจวัดอ๋อดียาวดียาวดียาว ลูกนี่เป็นคงจงนะกับว่ามาเต่าแก่กูไม่ดูแคลนไม่พูดคงมึงว่านี่ว่าไม่เคยตื้อติดที่ปังนาง คงเราจะยักที่มีจนเราอย่าไปดอมิ่นเขา ว่าไม่เคยดอทอกนะ คงเราอย่าไปดอทอกเพื่อนอย่าดอมิ่นเพื่อน อย่าอาบน้ำเลยนะ บงโลกมนุษย์ไปนี้เมืองเรานี่อยู่ด้วยความเห็นดอกันตามบางเมืองจะสบาย อยู่ด้วยความเห็นดอกันว่าเห็นดอลือลือเห็นดอว่า เราพลัดแดกก้อยกันนี่นะ
ไหวดูกันเลย
ทั้งนั้นไม่ต้องไปหลบเลยก็ไม่มากมายเสียเวลา ลอยลอยกับ ตุ้งกันนี่รู้แน่ อ่ายักยกแค่นี้บางนังกับทำไรอะยกแค่นี้ก็มีเป็นหนักรองกับจำได้ว่าเป็นหนักรอง อ๋อเป็นหนักลวง คงเป็นนักลวงนี่มันต้องเช่งลีนะเช่งไม่ดีไม่ได้เป็นนักลวง รู้เช่งลีไหมใครเด็กไม่เมียกะเช่ง
อะไรอะพี่นุ้ยหน่วยไล่กู
กว่าดีไต ลือลือจังเลียก็ได้เลยครับ ในลองลวงเลยที่หลุดที่บอกนะ
ไอ้หน่อยครับ
กูลวงได้อ้ำนะกู อ่ากูลวงแล้วกูเตะกันลูก เออ กันเนี่ยผมเนี่ยเป็นนักร้องดนตรี อ่าลูกเป็นนักร้องถ้าลงดีว่าหลับ ถ้าลงไม่ดีว่าไม่หลับนะ ได้ เฮ้ยในลงลงเลยกองลงลงเลยลงเพลงไรเพลงน้ำท่วมครับ เฮ้ยลงเลย น้ำท่วม น้องว่าดีกว่า คนแหลม พี่ว่าน้ำแห้ง ให้คนลามดีว่าน้ำท่วม ไอ้ยาฉันนี้เวะ ไม่ลำดีปลู มันว่าปลาวัดนี้ตัวอย่างปลาเลย พังนี้จะนึกลองดีพังนี้ว่าหลับเลย ไอ้ยาฉันนี้เว้ยเหยียดแม่นี่เว้ย ไอ้ยาอยู่บัดนี้เว้ยฉันน้อยว่า ว่าอักให้ลือเลยผมได้เต้พังแล้วว่าได้ทำซีดีให้ลือเลย ว่าไม่ใช่ลงเพลงเดียว